คือหลายคนตอนนี้บอกตรงๆว่าเริ่มจะหมั่นไส้พรรคประชาชนมาทำเป็นเล่นตัวนะยื่นข้อเสนอเป็นฝ่ายกำหนดเกมนะต้องเลือกยุบสภาภายใน4 เดือนแล้วต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องทำประชามติอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคนถามเฮ้ยไม่พูดกันเรื่องปัญหาประชาชนเลยเหรอ ถามว่าไอ้4 เดือนที่รัฐบาลจะมาเป็นรัฐบาลเฉพาะช่วงนี้แค่4 เดือนแล้วยุบสภา แล้วหลังจากยุบสภาปุ๊บเนี่ยก็ต้องให้เวลาในการหาเสียงเลือกตั้งเต็มที่ก็2 เดือนอีก60 วัน แล้ว6 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ประชาชนอยู่ยังไงครับวาระในการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจทำยังไง วาระที่จะจัดการปัญหาชายแดนให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามที่ประชาชนต้องการเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของพรรคประชาชน MOU 43 44 จะเอาอย่างไรในหัวสมองพรรคประชาชนมีเรื่องแบบนี้หรือเปล่า หรือใช้ความได้เปรียบในสถานการณ์ทางการเมืองที่ตัวเองอยู่ในเงื่อนไขที่ได้เปรียบขั้วการเมืองต่างๆเนี่ย ยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะ เป็นไปตามเจตนารมณ์หรือความต้องการ ทางการเมืองของตัวเองเท่านั้น อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนก็ถามแบบผมนี่แหละ